เจ๊แหนม เจ๊แหนม นี่เดี๋ยวก็ติดหวัดหรอกออกมา อ้าว ไม่อยู่อะเนี่ย
เออเจ๊เจ๊แหนมไปเข้าห้องน้ำค่ะ
โอ้ขิม ยังไม่หลับเหรอลูก
โอ้
อาการเป็นไงมั่งเนี่ยลูกฮะ
เออเออ ไม่สบายค่ะแต่ก็ยังชั่วและเจ็บคอฮันนิดหน่อย
เหรอ โอ้โหนี่อาการหนักแล้วเนี่ยลูกเสียงลูกนี่อย่างก็กระเทยแก่ๆใกล้ตายอย่างนั้นแหละไปโรงพยาบาลไหมเอาไหม
โอ้ไม่หรอกค่ะนอนพักเดี๋ยวก็คงจะหาย
อ๋อ เออ แล้วทำไมนอนคุมโปงแบบนี้หายใจหายคอไม่ออกกันพอดีมานี่มา
เข็มหนาวค่ะพ่อขาเข็มหนาว
ฮะ
เข็มหนาวหนาวค่ะ
หนาวเหรอ อืม
พ่อออกไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะติดหวัดเข็มนะคะ
เออ งั้นพ่อไปก่อนก็ได้นะ
ค่ะ
เออเห็นลูกนอนอยู่แค่นี้พ่อก็สบายใจแล้วนึกว่าไปทำอะไรไม่ดีที่ไหนพ่อไปนะ
ค่ะ
นี่มันวิกนี่ หืม
เออเออขิมเอาไว้ทาแก้หวัดค่ะคุณพ่อ
แก้หวัดบ้าอะไรล่ะนี่มันวิกผมอะ
เออผมขิมร่วงค่ะ
ผมล่วงเรื่องอะไรกันที่ไหนนี่มันวิกชัดๆเลยเนี่ย ฮะ เจ๊แหนม
ไอ้แหนมเอง
นึกแล้วเชียว ลูกสาวฉันอยู่ไหนลูกสาวฉันอยู่ไหนฮะ